อืม
มึงโหลดยังเพื่อน
มาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วกูมาแล้ว
กลัวเราไปลงไกลๆเดี๋ยวลาดีกว่าวะ
ก็ดีนะเดี๋ยวรับแม่งนัววะ
มันนัวเกินเนี่ย
ตรงไหนมีของเยอะบ้างวะ
เนี่ยเมียเนี่ย แต่มันไกลอะถึงแล้ววะ1,000 เมตร มึงว่าถึงปะ ต้องโดดเลยอะ มีคนลงด้วยแหละประเด็นนะ
ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวเรากระโดดไอ้แยมสตรอเบอรี่ไปก็ได้
เออ มันเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง ไม่น่าถึงว่ะ
ตอนแรกแยมกีวี
เฮ้ยถึงอยู่มั้ง
ถึง มีคนปะวะ
น่าจะมีอะข้างหลังอะ
มีวะ สามตัวสี่ตัว
เวนแล้วไง
สี่ตัวเบสสองตี้
หาปืนก่อนแล้วกันไอ้ตรงนี้มีปืน กูเจออูซี่เก็บก่อนเลยแล้วกัน มึงอยู่ไหนมึงลงกันตรงไหนเนี่ยไอ้มันลงข้างหน้ากูมันจะลงข้างหน้ากูมีปืน
กูไม่เจอเหี้ยอะไรเลยเพื่อน ปืนมันอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวกูไปไล่ฆ่ามันก่อนอุ้ย แตะล่วงหนึ่งเพื่อน
เบสกูกลัวว่ากูไปด้วย
มาเพื่อน
เฮ้ยกูเจอแล้ว เบสมันอยู่หน้ากลัว
ลวงสองตัวเลย
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
แจ๋วกูเก็บหมดอะ
น่าจะเหลืออีกตี้หนึ่งมั้ง
แต่ แต่เสียงคนยิงกันอยู่นะ ว่าเราเข้ารีบไปเก็บของเถอะ
ก็ดีนะกูยังไม่มีอะไรเลย
กระสุนกูหมดแล้วด้วยเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไร
เฮ้ยเสียงตีนวะเบส
อีกแล้วเหรอวะ กูไม่มีกระสุนนะคิง
โดนกูไปดิ
กูไม่มีกระสุนนะเพื่อนกูบอกก่อน โอ้โหไอ้
ตายตายหมดหมดหมด
กู โดดขึ้นมายิงมันพอดีเลย
โอเคฟาร์มได้อย่างสันติ
กูไม่รู้ ว่ามันอยู่ตรงนี้นะกูโผล่หน้าขึ้นมาเจอมันพอดีเลย
เฮ้ยเสียงกล่องอยู่ตรงไหนวะ โอ้กูไม่รู้เลยว่าของมันอยู่ไหนบ้างวะ
คิงกูมียาร้อยอะกูมียาร้อย
ที่นี่ที่ไหน ยาเกาะเหรอ
เออ มียาร้อย
โอเคเดี๋ยวกูวิ่งไปกูฟาร์มตรงนี้ก่อน
เฮ้ยแล้วไอ้นี่ฆ่าได้ปะเนี่ยมันคืออะไรอะ ไอ้คิงไปไหนอะ
ที่มันนั่งบัลลังก์อะนะ นิดนึงหาของก่อน
ปืน
ของกินของใช้
คิงมีปืนพกขายด้วยในนั้นอะ
ไหนวะ
หน้าตู้ข้างหน้าเนี่ย กูซื้อมาพกเขียว
ของกูมันมีแต่อะไรไม่รู้ว่า SMG หรือมันเป็นหมวดวะ
เป็นโหมดเป็นโหมด
อ่ะ
มึงได้พกอะไรอะ
กูได้ยูซี่คู่มาสีเขียวแต่กูมีสีฟ้าอยู่แล้ว
ไอ้คิงตรงนี้กูเจอปืนพก
เฮ้ยโอเคกูเองกูเอง ตรงนี้มีลูกซองด้วยแจ๋ว
เอ้ยอยากได้กระสุน AR ว่ะ
กูมีแค่50 นัดเองว่ะ
กูมี20
โอเคประหยัดประหยัด
คิงลูกสอง
กูลองลูกซองไว้นี่ก่อน3 เม็ด ฝึกเล่นมั่ง
ว่ามันยิงยากว่ะ สำหรับกูนะ
กูก็ว่ายากแต่มันก็แรงอยู่นะ ตรงนี้มีไอวอลด้วยว่ะ
เก็บไปที่เพื่อน
โคโน่อะ
มันก็จำเป็นอยู่นะ
I have โคโน่
มันยิงไม่ได้ด้วยเหรอวะ แล้วมันมีไว้ทำไมเนี่ย
กูก็สงสัยเหมือนมึงเลย
มันเอาไว้ อะไรอ่ะคืออะไรวะ
มันเขียนว่าอะไรวะ
อ๋อมันให้ปืนมามันแลกได้10อ๋อแต่เสียเลือด โหไอ้ ขออีกทีนึงแล้วกันเผื่อได้ปืนดี สกาม่วงว่ะคิง
เฮ้ยแจ๋ว
มึงลองดิเลย
มากระสุนที่กูก็ได้นะ เฮ้ยกูเจอไม้กวาดว่ะเบส
ขออีกทีนึง
สุดยอด แต่ใครใช้อ่ะ
เฮ้ยได้ กูได้ซองม่วงว่ะ
มึงใช้ไม้กวาดปะ
กูก็เล่นเป็นอยู่ไม้กวาดอะ
กูเล่นไม่เป็นว่ะ
แต่กูจะตายแล้วมียาไหมเพื่อน
ยาเหรอมีอยู่ตรงเนี้ย มีกระโปรงเป็ดกับยา
เจ้า ไม่ลองมาซื้อปืนนะเพื่อน
โอเคเดี๋ยวไป ขอดูแถวนี้ก่อน
ไหนยากับกระโปรงเป็ดมึงวะเพื่อน
อยู่ข้างล่างอ่ะ ไปซื้อที่ตัวนั่นเหรอ
เออ แต่มึงต้องเสียเลือด20กับปืนหนึ่งกระบอกนะเว้ย
เสียปืนด้วยเหรอ
ไม่เสียเลือด
โอ้ยปืนพกทองแจ๋ว
แต่มันเป็นพกรัวมั้งอันนั้นอะ
โอ้สกาฟ้า no thank you
มีซองทองด้วยเพื่อน
เฮ้ยไอเพชรกูจะRPG
RPG มันช้ามากเลยเพื่อน แบบว่ากระสุนกว่ามันจะไปถึงอะ
เออว่ะ
มึงไม่ลองซื้ออีกอะเผื่อมึงได้อีกกูมียาอยู่ที่กูน่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราจะไม่โลภมาก
เอาเผื่อมึงได้ปืนทอง
แต่กูไปเอายาก่อน
เผื่อมึงได้ปืนทองนะเว้ย
มันจะได้จริงเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะว่ามันต้องน่าร้องอยู่นะเว้ย
เฮ้ยเสียงตีนวะเบส
ไหนวะ
ตรงกูตรงกูกูยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อม
กูกำลังไปกูกำลังไปวิ่งมาหากูเนี่ยยาที่กู อยู่ตรงนี้เพื่อน
เดี๋ยวนะกูปั๊มยาอยู่เฮ้ยมีซองฟ้าด้วยเหรอ
อ๋อ เออ
กูไปเอาซองฟ้าก่อนได้ไหม
เฮ้ยตรงนู้นมียาร้อยเหรอ คิงมึงมีเกาะยังตรงนั้นนะมียาร้อย
เออไม่แน่ใจ กูมีเกาะยาเกาะขวดใหญ่อะ
มึงมีแล้วใช่ปะ
ยาเกาะขวดใหญ่กูมีแล้วอ่ะกูทิ้งไปแล้วนี่หว่าอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เออกูก็ว่าอยู่น่ะ ไหนเสียงตีนนะ
มันน่าจะไปตรงอื่นแล้ววะ สงสัยมันก็กลัวกูเหมือนกัน
เมื่อกี้เสียงใครกระโดดพุ่งวะ
เฮ้ยว่ามีวะเวสเสียงตีนของกูนะ
ข้างล่างเหรอ เฮ้ย
โอ้กูบินมั่วเลย
กูเห็นละ โดนหัวเพื่อน ดาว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 
เฮ้ยมีเสียงตีนอีกตัวเวส
มีเสียงมันว่ายน้ำเนี่ย
ไหนวะ ไปไหนละ กูเจอแล้ว
ตัวนี้แตกคิงสกาฟ้า มันอยู่ตรงไหนอะเพื่อน
แตกแตก
สวยจัด
กูต้องกลับไปเอายาร้อยใช่ไหมยาขวดใหญ่อะ
ยาลอยข้างบนอะ
โอเค ตากตาไม่เป็นไร ยาร้อยไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย กูเกือบตาย
กูหายาร้อยไม่เจอว่ะมันอยู่บนไหนวะกูลืมไปแล้ว
ลาย นี่อยู่ข้างบนนี้
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยกูล่วงหลายรอบจัง
เฮ้ยเบสกล่องเปิดว่ะ
แจ๋วดิเพื่อน
กล่องเปิดว่ะ
แจ๋วเลยอย่างเงี้ย
let's go let's go
ใกล้ๆเราด้วย ไปเพื่อนไป อันนั้นอะไรม่วงวะน่ะ เปิดสักทีดี มึงเก็บไอวอลมาปะ
ไม่ได้เอามาละ
ไม่เป็นไร วอลแมชชีน ไม่เล่นอะ
พกม่วงว่ะ เอ
พกม่วงแต่มันไม่ใช่พกไอ้นี่ดิ
อ สกูมีแล้วอะ อยากได้ซองม่วง
ซองม่วงกู ซองม่วงกูเห็นตรงไหนวะ
เอ้ยตัวเอ้ยกูเจอซองม่วงแล้วว่ะ
กู
แต่มันเป็นซองแบบ ว่าไม่ใช่ซองไม่อยากจะเล่นเลย
เนี่ยซองฟ้า
เฮ้ยตัวหลกนี่มันคืออะไรวะจากเรื่องซอชออะไรนะ
มันชื่อบิลลี่กูก็ไม่รู้มันทำอะไรได้ ทำไมเราลงป่องมารอบนี้ของมาดูน้อยๆจังวะ
เออกูว่าของมันกากกาก
ใส่เก็บเสียงไปเลย
มีแต่งเต็ม ชุดใหญ่อะ
ลูกซองก็ใส่เก็บเสียงด้วยแล้วกัน เกมนี้ใส่เก็บเสียงก็ ไม่ใส่มันมีผลต่อ damage เปล่าวะ แบบเหมือนเกมอื่นอะเหมือนพวก
ไม่รู้อะ
PUBG อะ
พับจีใส่แล้วเบาลงเหรอ
มันเบานะเว้ย
มันเป็นมึงว่าแม็กอันไหนเดียวกันวะแม็ก
แม็กกลม
reload เร็วเลย
แม็กกลมกระสุนเยอะกว่า
โอเค
สำหรับกูนะกูว่าแม็กกลม
ไปไหนต่อดีวะ
มึงว่ากูจะเก็บไอยาเกาะ3อันกับไอยาขวดใหญ่100มึงว่าไหนดีวะ
เอ๊ะเบสเสียงรถวะ
เออ เชี่ยละ มาทางนี้
มาทางนี้วะเบส
มันจะลงแล้วนะเพื่อน ทางแม็กรอ จะดาวก็แตกแล้วคิง
เจ็บจัดเจ็บจัด
ชาร์จเปล่าชาร์จต้องชาร์จนะ
เฮ้ยมันบินได้ด้วยเหรอ
คิงตรงกูสองตัว มึงไม่ได้มา
มาอ้อมอยู่
คิงมันมีข้างหลังเองนะเพื่อน เดี๋ยวกูลงไปข้างล่างก็ได้คิงเดี๋ยวกูลงไปข้างล่าง ชุบกูได้ชุบกูได้ คิงมันชุบเพื่อนอยู่มึงก็ชุบกูดิเพื่อน เดี๋ยวเราวิ่งไปแอบตรงนั้นนะเพื่อน เนี่ยข้างใต้อ่ะ
โอเคมันขึ้นรถว่ะ
เออไอ้มันลงมาวะคิง มันโดนที่อื่นยิงอยู่ เฮ้ยไอ้คิงไอ้คิง <laughs> ไอ้คิงตาย
ไอ้เย้ย ทำไมมันมีแต่คนขี้เสือกว่าโลกไว้เนี่ย